อ่าวันนี้นะคะก็จะมาสอน ลงฟอนต์นะ เพราะว่าเห็นงานของหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เลือกฟอนต์ที่มันเข้ากับงานสักเท่าไหร่ สำหรับคนที่ใช้ในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะมีที่ที่ให้ไปซื้อฟอนต์ด้วยเหมือนกัน แต่เดี๋ยวอันนั้นอ่ะจะเป็นต่อไปแล้วกัน ว่าเออวันนี้สำหรับที่ใช้โน้ตของเนี่ย คลิปไม่ได้ยาวมาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนอื่นเลย เราก็อาจจะต้องเข้าไปที่ Google นะคะอ่ะ แล้วก็พิมพ์ฟอนต์ก็ได้ ฟอนต์ ก็จะเป็นเว็บแรกที่เป็นที่นิยมนะคะ เราก็เลือกในการเลือกฟอนต์ถ้าใช้ในเชิงการศึกษาเนี่ย ไม่ได้เสียหายอะไรนะก็เอามาใช้ส่งอาจารย์ได้แต่ว่า ทางที่ดีก็ควรจะสัญญาอนุญาตว่าฟอนต์ที่เราเลือกมาเนี่ย เอ่อติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า เรื่องของลิขสิทธิ์ก็ก็สำคัญมาก ก็ให้เราไปศึกษา ลิขสิทธิ์ฟอนต์กันเอา อันนี้เป็นฟอนต์ที่อยู่ในเว็บ font dot com อาจารย์ก็ จะลองเลือกมาให้เรานะคะ อันนี้เป็นฟอนต์ เลือกฟอนต์นี้แล้วกันนะคะ เป็นฟอนต์ตินตินเบอร์สอง นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาเราจะเจอ สีดำๆตรงนี้ แล้วมันจะมีคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลด นะคะ มันก็จะมาเป็นไฟล์ zip แบบนี้ แล้วก็โชว์ นะคะ พอเราโชว์ in folder แล้ว ขออนุญาต มันจะขึ้นมา อยู่ตรงนี้อยู่ในไฟล์ดาวน์โหลดนี่ ทีนี้ นี่นะ ไฟล์นี้ พอได้แล้วให้เราคลิกขวา นะคะ เลือกถ้าใครใช้ Windows สิบเอ็ด นะ ก็เลือก Show More Option นะคะ แล้วก็ มันก็จะขึ้นมานะคลิกขวา Show More Option นะคะ แล้วก็เลือกแตกไฟล์เป็น โฟลเดอร์ตามด้วยชื่อของ ตัวฟอนต์ แล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เราจะเจอสัญลักษณ์ฟอนต์ค่ะ คือ นี้นะคะ นี้เลย ก็จะได้ประมาณนี้ ทีนี้ สเต็ปต่อไปให้เรานะคะเข้า Control Panel ซึ่ง Control Panel ของอาจารย์เนี่ยหน้า Desktop แล้ว แต่ถ้าใครไม่มีให้ไปที่แว่นขยาย ค้นหาแล้วพิมพ์คำว่า Control Panel ก็ C เนี่ยมันก็จะขึ้นมาให้แล้ว พิมพ์แค่ C O มันก็จะขึ้น จะสังเกตว่ามันจะเป็นหน้าต่างสีฟ้า กดเข้าไป พอกดเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ทีเนี้ยบางคนอาจจะเห็นว่าเข้า Control Panel แล้วเป็นแบบเนี้ย ให้เราเลือก View by ตรงเนี้ย Category อ่ะ ให้เป็นเลือกเป็น small หรือว่า large ก็ได้ ก็คือเราจะเจอกล่องโฟลเดอร์ว่า font นี้นะคะ พอเราเจอแล้ว เราก็ดับเบิลคลิกเข้าไป เนี่ยคือฟอนต์ทั้งหมดที่เครื่องเรามีนะคะ จากนั้นเราได้ทำการแตกไฟล์ฟอนต์ที่เราเลือกไว้แล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ย่อให้มันเป็นหน้าต่าง วิธีการติดตั้งฟอนต์คือง่ายมากๆ ก็คลิกเลือกแล้วก็ ลากเข้ามา แค่นี้แล้ว นะคะ เสร็จสิ้นแล้ว จากนั้นเราจะรู้ได้ยังไงว่าฟอนต์น้องอ่ะ น้องตินตินเมื่อกี้เนี้ยมาหรือเปล่า ทีนี้มันขึ้นแอบเห็น นะคะ ทีนี้วิธีการเรียกใช้งานฟอนต์ เราต้องจำชื่อฟอนต์ให้ได้ค่ะว่าชื่ออะไร ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์กี้ชื่อตินตินใช่ไหม ก็จะพิมพ์ จะพิมพ์อาจจะภาวะเรานั้นรอบนี้ นะ แล้วก็จะเลือก หาชื่อฟอนต์ T I N นี่อยู่ตรงนี้ ฟอนต์ที่ดาวน์โหลดมา แสดงว่าฟอนต์นี้น่าจะยังลงไม่ครบเดี๋ยวลอง อ่ะ จะมีฟอนต์นี้อ่ะ ว่าจะได้หรือเปล่าปัญหา ถ้าฟอนต์ไหนมีปัญหาก็อย่าไปใช้มันนะคะ ก็เปลี่ยนฟอนต์เราเลือกได้ นี้น่าจะตัวการันมีปัญหา ค่ะ ที่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเลือกการเลือกใช้ฟอนต์เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกใช้ฟอนต์ก็สำคัญนะคะ เราก็ต้องเลือกใช้ฟอนต์ให้เหมาะกับงาน งานจะออกมาดูดีได้เนี่ยขึ้นอยู่กับฟอนต์เลยนะ ฟอนต์คือพระเอกแล้วก็นางเอกงานเลย มันก็จะทำให้งานเราไม่ดูธรรมดานะ วันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้นะ สำหรับใครที่ทำงานมาแล้ว เรารู้สึกว่าฟอนต์ยังไม่ถูกใจแล้วไม่รู้วิธีลงฟอนต์เนี่ยอาจารย์สอนแล้วก็ลองไปปรับแก้งานก็ได้นะ โอเคค่ะ